ค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะมื้อนี้คุณแม่สิพาพี่น้องมาทอดปลาคอพี่น้องนี่เนื้อปลาคอเฮา <coughs> มาพบกับช่องน้องดาพาแซ่บอีกแล้วจ้า มาทอดปลามื้อนี้พี่น้อง น้ำมันเฮาเดือดแล้ว <laughs> ใส่ลงไปเลยโอ้ เดือดคักเดือดแน่ เออ แซ่บมากเลยพี่น้อง กดจวดจวดเลย โอ้คักคักคัก ทอดปลาคอใหญ่พันพี่น้องทอดพันนี่นี่บ่แม่นทอดอัน อันพันตำบักหุ่ง เดี๋ยวจะตำบักหุ่งใส่ แซ่บๆเบิ่งเนาะพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศดีพี่น้องพุ่นน่ะลม ลมเย็นช่วยๆ บรรยากาศเป็นตาฝนตกพี่น้อง พุ่นน่ะลมพัดไป จวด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 อยู่ กลับด้านนะ โอ้คักคักคักพี่น้อง ทอดปลาพันตำบักหุ่ง บ่อยากกินนะนั่นนะพี่น้องเผาปลาคอมันนี่มันจะ คาวหลายเนาะ ถ้าเฮาทอดนี่มันจะบ่คาวหลายพี่น้อง เด็กน้อยเขาอันเด็กน้อยก็จะมักน้องดาก็จะมักทอด น้องพ้นก็มักทอด กินง่ายกว่ากันพี่น้อง กรอบหอม โอ้ลมนะพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศดีแต่เช้าเลย ลมพัด สวยๆ ใส่หลายๆ ไฟแฮงๆ ไฟจวดจวดดีพี่น้อง <coughs> เหลืองอ้อยมอยแล้ว ทอดปลาคอใหญ่ โอ้ เหลืองอ้อยหอยเป็นตาแซ่บแล้ว หอมแล้ว หอมแล้ว ทอดกรอบๆ แซ่บ วันนี้มื้อนี้บ่ร้อนพี่น้อง ลมเย็นสบาย ปลาเราสุกแล้ว ปลาเราสุกเรียบร้อย ปลาเราสุกแล้วพี่น้อง โอ้ สุกแล้ว ดูพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ น่ากินมากเลย ลงอีกพี่น้อง จวดจ้าด ทอดไปเบิดทีเดียวโลดพี่น้องมันเหลือหน่อยเดียว ขออภัยพี่น้องเด้อแหบคอพี่น้องทรงสิเป็นหวัดบ่เปลี่ยนอากาศพี่น้อง
น้อยก็บ่ปิดน้ำมันเปิดน้ำที่นี่
แรงขนาดพี่น้อง เหมือนว่าจะเข้าฤดูฝนลมแบบ เกี่ยวข้าว แต่สมัยก่อนแต่คุณแม่ยังน้อยยังเป็นสาว แม่เฮ็ดนานำยาย เกี่ยวข้าวยามนี้ล่ะพี่น้อง แต่กี้บ่มีรถเกี่ยวเนาะ เอามือเกี่ยวเอา โอ้ย ใจวีใจวอนคันลมแบบนี้น่ะพี่น้อง เกี่ยวแล้วย้านฝนตกมาห่ำ เกี่ยวว่าซั้น บาดนี้คันมื้อใดฝนตกมาห่ำหั้นน่ะ โอ้ย ไปปีนฟ่อนข้าวพี่น้อง ฟ่อนข้าวเปียก เพื่อข้าวสิแห้ง ไปโจมฟ่อนข้าวออกจากน้ำบัดนี้ โอ้ย มัน <coughs> สุกแล้วพี่น้อง โอ้ เนื้อเป็นตาแซ่บแรง แซ่บตาแซ่บ ทอดปลาคอใหญ่ แซ่บมากเลยพูดอะโอ้ โคตรแซ่บพี่น้อง แซ่บมากเลย